ต้องหลบเลยนะครับ
ถ้าพวกคุณยึดอำนาจพวกผมเผาทั่วประเทศ เผาไปเลยพี่น้องผมรับผิดชอบเอง แล้วใครจะจับใครจะอะไรมาเอากับผมนี่ถ้าคุณยึดอำนาจเผา
การลอบเผาศูนย์กลางธุรกิจย่านราชประสงค์ที่เกิดขึ้นไม่กี่นาทีหลังแกนนำม็อบเสื้อแดงประกาศยุติการชุมนุมและเข้ามอบตัวที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเมื่อช่วงบ่ายโมงครึ่งของวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมไม่ได้เป็นเรื่องที่เกินคาดเดานักเพราะเริ่มมีสัญญาณเตือนในเรื่องนี้จากการปราศัยของแกนนำหลายต่อหลายครั้งมาแล้วก่อนหน้านี้ โดยเฉพาะการชี้นำและปลุกระดมผู้ชุมนุมทั้งในเรื่องการเผาทำลายห้างดังและเข้าโจรกรรมสินค้าแบรนด์เนมในห้างหรูซึ่งดูเหมือนว่านายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อจะย้ำคิดย้ำทำในเรื่องนี้เป็นพิเศษและบ่อยครั้ง
ผมเนี่ยสมัยเด็กๆเป็นคนขี้ตกใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าผมนั่งฟังอะไรของผมเพลินๆหรือผมเพลียแล้วผมหลับอยู่ดีๆแล้วมีตูมตามขึ้นมาผมสมัยเด็กนี่เวลาตกใจชอบวิ่งเข้าห้างครับ จริงๆอะ คุณแม่บอกไว้อย่างนั้นเลยครับ นอนๆอยู่ดีๆตุ้มเซ็นทรัลเวิลด์ดื้อๆเลย ตุ้มเกสรตุ้มพารากอนอย่างนั้นเลยอะ อุปนิสัยเนี่ย แล้วผมดูดูคนเสื้อแดงก็ขี้ตกใจกันเป็นแสนนะเนี่ยผมว่าเนี่ย แล้วผมดูอาการแล้วเนี่ย พฤติกรรมในการตกใจไม่เหมือนกันด้วยนะ คือมักจะบอกว่าใครอยู่ใกล้ตรงไหนก็ตกใจตรงนั้น เช่นอยู่ใกล้เซ็นทรัลเวิลด์ก็ตกใจเซ็นทรัลเวิลด์อยู่ใกล้เกสรก็ตกใจเกสรอยู่ใกล้พารากอนก็ตกใจพารากอน ทีนี้ผมเป็นห่วงจริงๆนะครับพอตุ้มตุ้มตุ้มสมาร์ทบอมทหารเข้ามาคนหลายหมื่นคนเป็นแสนต่างคนต่างวิ่งต่างคนต่างตกใจวิ่งชนข้าวของในห้างเขาละเนระนาดไปหมด แล้วคนเสื้อแดงตกใจวิ่งชนของแพงเท่านั้นนะครับ
เช่นเดียวกับการลงมือเผาศาลากลางในหลายจังหวัดของม็อบเสื้อแดงก็เป็นไปตามบัญชาที่นายจตุพรพรหมพันธ์เคยลั่นวาจาและส่งผ่านเวทีปราศัยราชประสงค์ไปถึงม็อบเสื้อแดงในต่างจังหวัดมาแล้วเช่นกันและเป็นการสอดรับกับคำปราศัยของนายวีระมุสิกพงศ์ที่ประกาศขู่บนเวทีปราศัยมาแล้วว่าหากคนเสื้อแดงบาดเจ็บบ้านเมืองจะลุกเป็นไฟทุกตารางนิ้ว
มึงจะทำรุนแรงมึงมาทำไก่แกนนำนี่ ยืนรับมึงอยู่ทุกเวลานาที อย่าให้พี่น้องเขาเดือดร้อน และถ้านึกว่ายุทธวิธีแบบนี้จะทำให้คนเขากลัว นึกว่ายุทธวิธีแบบนี้ถ้าทำแล้วจะทำให้พี่น้องแตกฉานสั้นเซนกลับบ้าน ไอ้เรื่องแตกกลับบ้านนั้นน่ะเป็นไปได้ แต่จะบอกให้รู้ไว้ว่าไฟจะลุกท่วมทุกตารางนิ้วของประเทศไทย
ขอให้เสื้อแดงซึ่งอยู่ทุกจังหวัด ฟังภารกิจดังต่อไปนี้ ให้ไปรวมตัวที่ศาลากลางรอเวลามีการปราบเมื่อไรตัดสินใจได้ทันที ทุกจังหวัดให้ไปศาลากลาง ฟังสัญญาณจากที่นี่จอมืดเมื่อไรแปลว่าได้มีการปราบแล้วพี่น้องใช้ดุลพินิจจัดการได้ทันที
ไม่